ครับผมสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel ครับวันนี้เราก็อยู่บ้านเสี่ยอ้วนนะครับจากคลิปที่แล้วที่เราเคย ทำปิดร้านกาแฟนะก็เลยลองชงกาแฟขี้แตกนะฮะคราวนี้เราก็จะมาหาเรื่องขี้แตกเป็น EP ที่2นะมีน้องๆขอเข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวจะมาทอดลูกชิ้นกินนี่แล้วก็มีผักแล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็มีเกี๊ยวพวกนี้ผมอยากกินเกี๊ยว อยากกินเกี๊ยว เกี๊ยวทอดมากวันนี้ แล้วก็เฮียยับได้ย้ายบ้านแล้วนะครับเฮียยับมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับเป็นข้างหลังนะครับเห็นไหมครับนั่นแหละบ้าน เฮียยับย้ายมา แล้วก็วันนี้เฮียยับจะทำลูกชิ้นให้เรากินนะครับ วันนี้คาดว่าจะเป็นยังไงครับอาการถ้ากินแล้วจะ
อาการกินแล้วก็น่าจะพุ่งครับผมวันนี้
เว้ย แบบอร่อยจน พุ่งเหรอครับ
ไม่ครับพุ่งเข้าห้องน้ำตรงนั้นเลย
ก็นั่นแหละฮะขี้แตกครับผมอ่ะเดี๋ยวเราทำ ห่ออะไรเสร็จแล้วเรา ทอดกินแล้วชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ไป
นี่ฮะ
บอกว่าไทยต้องอยู่
เดี๋ยวจะเตรียมผักแล้วก็เตรียมห่อนะครับห่อเกี๊ยว นี่คือผมอยากกินมากวันนี้เฮียยับก็เลยจัดไปดิเด็กๆเฮียยับบอก
จัดไปดิ
เฮ้ย นี่ฮะ เดี๋ยวจะห่อเกี๊ยวกันแล้วก็ทอดกินฮะ อยู่บ้านใหม่ของเฮียยับครับโอ้โห โคตรดีครับมีบ้านเป็นของตัวเองขับไลน์แมนแค่ปีเดียว มีบ้านเป็นของตัวเองครับแล้วก็มีวัวอีก2ตัวนะฮะข้างหลังมีหมาด้วย1ตัว โอ้นี่ครับแล้วก็มี ทีมงานด้วยนะครับที่มาเนียน อยู่กับเสี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงครับ อ่ะตอนนี้ก็ ห่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ เฮียก็ทอดใบมะกรูดอยู่ครับตอนนี้เนี่ย ก็ห่อใกล้จะเสร็จแล้ว โหน่าอร่อยจังครับเดี๋ยวเราไป ห่อให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจะไปชิมกันครับว่าจะอร่อยแค่ไหนไปดูกัน
ผู้ใดที่วางได้ยังกู
ให้ดีนะ
ก็เลยกันบ่งก็เลยกันแบบ
ไปไหนมาครับเนี่ย
ผมไม่มีบ้านอยู่ครับพี่
บ้านไปไหนครับ
ผมไม่มีบ้านอยู่ครับ ผมเสียครับพี่ ผมหมดตูดครับ
เฮียอย่าคิดสั้นนะเฮีย
ถ้ามึงทั้งมาแจกกูจะโดดเนี่ยแหละทั้งมาแตกอ่ะ
ไม่ไหวละ